ศาสนสถานอยู่
ครับพี่น้องฟัง
ศาสนสถานอยู่
สนทนาธรรมกับ พระ
ประเทศอินเดีย
ครูโพธิปัญญาวัฒน์วัดโพธารามบ้านสร้างแป้นครับผม
ก็จัง สถานที่ที่พระเจ้าประสูติ สถานที่ที่พระเจ้าตรัสรู้ได้อย่างต่างๆเนี่ยอยู่หั่น มันก็สิอยู่ ให้เฮาได้ไปกราบไปไหว้กันที่นี่แกก็ว่าจะไปกราบไปไหว้อีหยังนะ ไปกราบไปไหว้อีหยังจังได๋มันบ่ฮู้โตมัน เจ้าของเป็นพุทธแท้ๆมันพุทธแต่ใน บ่แม่นในสำเนา มันเป็นพุทธแต่ในทะเบียนบ้านเด้มันต้อง พุทธต้อง ให้มันศึกษาเข้าไปให้มันลึกซึ้งให้มัน เข้าไป อยู่ในจิตวิญญาณจริงๆเนี่ยเนาะเลือดมันต้องเข้มข้น อันนี้พุทธซื่อๆไหมพุทธบ่ฮู้จักแต่แถมเจ้าของเป็นพุทธอยู่ก็ไปย่ำยี่ของพุทธเองแล้วก็บ่ไปศึกษาให้มันท่องแท้ สถานที่ที่ควรเคารพควรกราบควรไหว้ควรที่ เฮ็ดให้คนได้ มีการได้ไปศึกษา ศึกษาให้เข้าใจในพุทธประวัติจริงๆแต่ตลอดจังสิแม่น พระพุทธเจ้าเพิ่นประสูติอยู่ที่ใด ตรัสรู้จักปีออกบวช ออกบวชแล้วได้จักปีจังจะได้มาตรัสรู้สัมมาสัมพุทธญาณก่อนสิ ได้ออกบวชไปเจออีหยังแน่ก่อนสิออกบวชตั้งแต่เพิ่นผู้น่าประสูติมาก็ได้ ได้ไปเรียนอยู่นำผู้ใด แต่จังใดจังได้ออกบวช สุแนวแล้วเราต้องศึกษาให้มันเข้าใจในพุทธประวัติ ทีนี้พอตอนนั้นมาเกิดศรัทธาเกิดศรัทธาใน สัมมาสัมพุทธเจ้าของเราก็ได้นำไปประพฤติปฏิบัติตาม ว่าป้าพระพุทธเจ้าของเฮานี่ซั่วเพิ่นสิได้ตรัสรู้นี่ผ่านอีหยังมาแน่ มันทรมานแท้ทรมานกายทรมาน ตัวเองมากกว่าจะได้ตรัสรู้ตั้งแต่ออกบวชมา6 ปีตั้งแต่ได้ย่างไปหาพระธรรม ทรมานอริยบท ทุกอย่าง จนได้มาพอกับหนทาง สายกลางเดินทางสายกลางมันจะเป็นหนทางอัน ที่ ไปสู่อริยมรรค จังเฮานี่มันสำบายแล้วเด้ ท่าน แชร์เฮามาได้ ทุกอย่างแต่งมาหมดเรียบร้อยแปลออกมาเป็นภาษาไทยให้เฮาฮู้ง่ายๆแล้วก็ฮู้จัก ประพฤติปฏิบัติตามง่ายๆเลยเฮ็ดชั่วก็คืออกุศลเฮ็ดชั่วก็ได้ชั่วเฮ็ดดีก็ได้ดีง่ายๆนั่นน่ะ แต่ว่ามันขาดอยู่หม่องนึงนี่มันขาดอยู่หม่องเอานำไปปฏิบัติให้มันได้ซื่อๆนี่ นำไปปฏิบัติให้มันได้ซื่อๆ ให้ แค่โอวาทปาติโมกข์ไม่หยัง รักษาศีล ให้บริสุทธิ์ เฮ็ดจิตใจให้ผ่องใส ละชั่วทำดี แต่ว่าเฮามัน กิเลสเฮามันหนาซิเด้ มันก็จังได้นำมาบอกกันอยู่บ่เซาบอกแต่คำเก่านี่ก็นำมาขัดมาเกลากันเนี่ย บ่ รู้จักไปไกลนี่เด้ อันนี้แต่อยู่ทางโลกแม้นมันฮู้ทั้งฮู้อ่านเห็นท่องจำได้ ท่องจำได้เบิดเก่งก็ซุมนั่งอยู่นี่ผู้นั่งอยู่นี่แต่มันเฮ็ดบ่ได้ เขาฉลาดก็จริงแต่เขาเฮ็ดบ่ได้เขารู้หลาย มันรู้หลายน่ะรู้หลายแล้วมันบ่ได้นำไปปฏิบัติมันก็เลยเฮ็ดให้มันเกิด ความประมาท มัน องอาจมันพยศว่าเจ้าของรู้เจ้าของเรียนรู้มาก รู้ศิลปวิทยาทุกอย่างแต่การ ปฏิบัติเนี่ยมันละเอียดอ่อน มันละเอียดอ่อนมันเฮ็ด อ่อนหมายถึงเนี่ยใจตัวเองเฮ็ดจังได๋จึงเอาชนะแนวมันนี้ได้ โลภโกรธหลงบ่ไปเบียดไปเบียนคนอื่น แต่พวกนั้นมันหารู้ไหม มันเก่งแต่เรียนหนังสือมันเก่งแท้พวกทฤษฎีท่องจำเนี่ย มาหาแต่เบิ่งหนังสือกับเขา ลูกโลก ทางโลกเขาเก่งแต่ว่ามันบ่รู้จักว่ามัน โลภมันโกรธมันหลงมันเป็นแนวใดมันจังไดมันบ่รู้จักดอก เพราะว่าอวิชชาบังของมันน่ะ ความโง่ทางธรรมรู้ทางโลกหลาย แต่ว่าการสินำไปประพฤติปฏิบัติสิให้ละความ ละกิเลสละความโลภของเจ้าของมันบ่เห็นบ่ได้ ยิ่งทางโลกมันเจริญไปทางหน้าจังซี่ติ เจริญเร็ว ยุคยิ่งมายุคนี้นะมันไปไกลได้เร็วเห็นบ่โดดโด่งๆไป กินข้าวกินน้ำเล็กน้อยซุมื้อนี่มันบ่กินบ่ค่อยกินอยู่เรือนอยู่ซ่านปานใดเล่นบ่กินอีหยังมันก็กินอยู่ ซุปเปอร์มาร์เก็ตมันอยู่ใกล้ๆนั่นเห็นบ่ล่ะมันไปห้างออกบ้านนอกบ้านนาออกไปในดงในไทย มันเป็นบ้านเฮาก็สิออกไปทางว่าล่ะทางภูเขาจักหน่อย ทางส่องดาวเข้าไปพุ่นสิยังมีรูป ให้เห็นอยู่กินข้าวนำพ่อนำแม่ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพวเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติ ระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค สตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีฆา ภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุ ยิโนจาตารโอธรรมาวัฏ ติอายุวันโนสุขัง พลังภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธ นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพ ราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพ พลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ โสทีภวันตุเตเมนา ติเสนาจักขิปังโสระเปเจวะตังนุปาทานาเจตานังเอสันตาเน นะโตมังมังนัสสันตุสัพพทาเยวายถาทัตโตภเวภเวอุจุจิตตังสติปัญญาสังเลโคริยังหินามาลาลพันตุโลกาสังกตุนจา พุทธาธิปวารโรนาโทธัมโมนาโทวารตโมนาโทปัจเจกะ จาสังโฆนาโทตโรมะมังเต มาโรกาสังลพันตุมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา ภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามิ